ในคลิปนี้คุณจะได้ระบบเทรดตัวเองไปใช้
แต่ว่าคุณไม่โดนลากแน่นอน แล้วมันมีความชัดเจน SL ตรงนี้ TP ตรงนี้ คุณอาจจะลองไปอ่านเพิ่มในหนังสือที่ผมเขียนเล่มนี้เนาะในบทที่ 28 ตอนนี้กำไรก็อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าจุด แต่เวลา stop loss ก็อยู่ที่ประมาณสัก 200 จุดนะครับ แล้วก็สามารถจบกำไรได้ในคืนนั้นเลย
สวัสดีครับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับโหถ้าเกิดพูดถึงตัวระบบเทรดเนี่ย ก็มีหลายคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าเฮ้ย โค้ชเฟิร์สช่วยแนะนำตัวระบบเทรดที่ผมใช้หน่อยนะฮะผมก็บอกว่าโอเคผมมาแนะนำได้แต่ว่า จะเหมาะหรือเปล่าจะชอบหรือเปล่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนถามผมว่าถ้าเกิดต้องการระบบเทรดสักระบบหนึ่งที่ตัวของผู้ใช้เองเนี่ยให้เป็นพ่อบ้านอาจจะต้องไม่มีเวลาว่างในช่วงไหนก็ตามแต่พ่อบ้านเนาะอันนี้พอแนะนำได้จะเข้าเป้านะครับก็วันนี้เนาะอาจจะไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องใช้ระบบแบบนี้เป๊ะ1 2 3 4ต้อง fix ตามนี้ไม่ใช่ผมจะบอกถึงแนวคิดว่าโอเคถ้าเกิดคุณเป็นพ่อบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ระบบเทรดของคุณเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรอันนี้น่าสนใจกว่านั่นครับทุกคนก็จะได้ตัวระบบเทรดที่มันเหมาะกับตัวของผู้ใช้เองซึ่งแต่ละคนยอมรับฮะผมบอกตัวระบบเทรดที่ผมใช้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอกบางคนอาจจะเบื่อแล้วก็ไม่ชอบแต่ถ้าเกิดคุณหาตัวระบบเทรดที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณได้เนี่ยคุณก็จะเทรดได้ค่อนข้างดีดีกว่าที่เอาแบบของผมก๊อปปี้ไปเทรดด้วยซ้ำไปนะครับโอเคแล้วล่ะเรามาพูดถึงตัวปัญหาก่อนว่าถ้าเกิดคุณเป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านคนหนึ่งนะจะมีปัญหาอะไรบ้างไหมเราต้องเริ่มต้นจากปัญหาก่อนเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ถามคำถามนี้เข้ามาเนี่ยลองเทรดกันมาเยอะแล้วล่ะแต่อาจจะยังไม่ work ดังนั้นนะผมก็พาย้อนกลับมาว่าโอเคแล้วติดปัญหาอะไรเราจะได้เอาตัวระบบเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาให้มันเทรดแล้วมันมีกำไรขึ้นมานะครับผมก็จินตนาการดูว่าโอเคถ้าเกิดคุณเป็นพ่อบ้านคุณก็อาจจะมีช่วงเวลาเกือบทั้งวันเลยที่ไม่ว่างผมยกตัวอย่างแล้วกันสักประมาณ9 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นโอเคผมก็จะมโนว่า โอเคคุณอาจจะไม่ว่างช่วงนี้หรือบางคนอาจจะทำงานกะดึกก็ตามแต่รูปช่วงเวลาใดสัก 7-8 ชั่วโมงเนี่ยไม่ว่างแน่นอนผมก็คิดต่อว่าโอเคแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เทรดเขาก็มักจะทำส่วนทางกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เช่นคุณอาจจะไม่ว่างทั้งวันคุณอาจจะใช้เวลาในช่วงที่ทำงานสักนิดหน่อยหรือช่วงเที่ยงพักทานข้าวมาวิเคราะห์เทรดซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเวลามันค่อนข้างน้อยแล้วว่าเวลาคุณเข้าออเดอร์ไปเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ run กำไรหรือปิดกำไรได้กลายเป็นคุณก็ต้องมีความกังวลไปในเวลาทำงานโอเคนี่เป็นปัญหารู้และคำตอบคือว่ามันก็มี2ทางเลือกคุณก็อาจจะเทรดในช่วงเวลาหลังเลิกงานหรือว่าหลังจากที่คุณทำภารกิจอะไรทั้งวัน 7-8 ชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยก่อนนอนหรือช่วงค่ำช่วงที่ตลาดมันเปิดเนี่ยอาจจะเลือกเทรดในช่วงนี้แล้วก็ให้มันจบในวันเพราะว่าเวลาพรุ่งนี้คุณไปทำงานหรืออะไรก็ตามแต่จะได้ไม่ต้องไปซีเรียสหรือกังวลหรืออีกแบบหนึ่งก็คือคุณเข้าออเดอร์ในตอนเช้าแล้วก็ อาจจะปล่อยมัน run กำไรแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย ก็มาปิดออเดอร์เห็นไหม นี่เราจะได้ concept ประมาณนี้แบบหน้าตาแบบนี้อันนี้ผมพูดเป็น guideline นะอยากให้ทุกคนลองเอาไป recheck กับตัวเองว่าโอ้ตัวเองเนี่ยติดปัญหาอะไรยังไงแล้วก็ลองคิดหน้าตาซิวิธีการแก้ปัญหาการเทรดเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางไหนเราถึงจะเอาตัวนี้แหละมาออกแบบเป็นระบบที่เราจะใช้เทรดมันได้ตอนนี้เริ่มเข้าเขาแล้วถ้าเกิดคุณเป็นพ่อบ้านโอเคละคุณก็อาจจะเอาลองเอาแนวคิดนี้ไปเขียนลงกระดาษดูนะครับโอเคละ เรารู้ปัญหาแล้วต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปลอง sample การออกแบบระบบของตัวเองดูว่ามันเป็นอย่างไรนะผมจะ guideline ในคลิปนี้นะดังนั้นเลยจุดประสงค์เมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยนะครับคุณจะได้รู้ปัญหาตัวเองว่าตัวเองมีปัญหายังไงในการเทรดแล้วก็ถ้าเกิดจะแก้ปัญหาให้คุณเทรดแล้วมีกำไรด้วยการใช้ระบบใดก็ตามแต่หน้าตาของระบบเทรดของตัวเองจะออกมาเป็นอย่างไรในคลิปนี้คุณจะได้ระบบเทรดตัวเองไปใช้เนาะดังนั้นเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมแล้วก็จดแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันโอเคครับไปดูกันครับ
โอเคครับเมื่อกี้เนาะผมได้เกริ่นไปว่าโอเคถ้าเกิดเรารู้ปัญหาของตัวเราเราก็จะเริ่มที่จะออกแบบระบบให้มันเหมาะกับตัวเราได้ผมจะลอง sample คร่าวๆดูว่าวิธีการที่เราจะออกแบบแบบง่ายๆเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะขั้นที่1ฮะผมอยากให้ทุกคนเริ่มง่ายๆก่อนอย่าไปพึ่งแบบว่าโหอะไรที่มันยุ่งยากนู่นนี่นั่นก่อนเอาแบบง่ายที่สุดก่อนไม่งั้นเนี่ยเราจะขี้เกียจแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากเทรดนะครับเนาะเราเอาแบบง่ายๆก่อนผมก็อยากจะให้ทุกคนลองหยิบมาสักอะไรก็ได้ที่ตัวเองถนัดยกตัวอย่างในนี้เลยคือตัว pattern ผมจะฝึกด้วย pattern ตลอดเพราะว่า pattern น่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือ pattern คือคุณต้องทำตาม pattern ถ้าเกิดไม่เป็นตาม pattern ก็คือจบก็คือไม่เทรดนะครับมันจะง่ายอันนี้ผม guideline ว่าเป็นอย่างนี้ก่อนให้ลองหยิบสัก pattern นึงลองมาฝึกเทรดตาม pattern นั้นก่อนนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสัก pattern หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น pattern ที่ชื่อว่าตัว head and shoulder นะครับโอเคเนาะลองหยิบมาใช้อะไรก็ได้ไม่ต้องตามผมก็ได้ผมแค่ guideline ดูก่อนนะครับโอเคครับถ้าเกิดคุณใช้ Trading View นี่ก็จะง่ายเพราะว่ามันมีตัว pattern ให้ทำตามค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเช่นคู่ AU จะฝึกเทรดตาม pattern ผมอาจจะขออนุญาตทุกคนพูดเอากราฟย้อนหลังมาพูดนะเพราะว่ามันจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจไปในภาพเดียวกันนะครับเนี่ยเราเจอ pattern แล้ว เนาะนี่เราก็ลองตีดู pattern ตรงนี้เป็น head and shoulder นะครับผมก็จะลองวาดแบบนี้ก่อนเนาะโอเคถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยก็คือจุดเข้าแล้วก็ลงมาเนาะเนี่ยครับ pattern head and shoulder จะหน้าตาประมาณนี้จะมีไหล่ซ้ายนะฮะแล้วก็จะมีหัวแล้วก็จะมีตัวไหล่ขวานะครับก็คือว่าเป็นไหล่ของเราเนี่ยไหล่ซ้ายแล้วก็มีตัวหัวแล้วก็ไหล่ขวานะครับจิบมา pattern นึงก่อนแล้วก็เอามาลองสแกนบนกราฟดูง่ายๆเนาะอาจจะยังไม่ต้องเข้าเทรดก็ได้อยากจะลองเทรดบนกระดาษอะไรก็ตามแต่ ลองใช้แค่ pattern เดียวนะครับเนี่ยก็จะได้แหละนี่คือง่ายๆเลยนะใช้ตาม pattern ดังนั้นเนี่ยตัว TPSL มันจะชัดเจนมันจะชัดเจนมากเช่นถ้าเกิดในภาพนี้เนี่ยมันเป็น Head and Shoulder จริงคนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะขออนุญาตนะวาดนิดนึงอาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะครับโอเคละจุดเข้าคุณก็จะอยู่ในโซนที่เป็นประมาณ ประมาณนี้อาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่าก็อยู่ในโซนที่เป็นประมาณนี้เนาะดังนั้นถ้าเกิดไอตัวไหล่ขวาเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดขึ้นไปแบบน่าเกลียด มันก็ยังคงเป็น head and shoulder อยู่ การวาง stop loss มันก็จะวางได้ง่าย เราก็อาจจะวางบนหัวนี้ก็ได้ผมขอวางนี้เป็น stop loss นะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจดีอยู่แล้วล่ะลองวางนี้เป็น stop loss สมมติอันนี้คือ SL เนี่ยผมลองเขียนไว้หน่อย จะได้เข้าใจ SL ผมขอใส่เป็นสีแดงนะครับ โอเค อันนี้คือ SL เนี่ย การวาง stop loss คุณจะชัดเจน เพราะว่า โอเค ถ้าเกิดมันชน stop loss แล้วมันหลุดขึ้นไปแบบน่าเกลียดเลย โอเค มันไม่ใช่ pattern head and shoulder แล้ว หมดปัญหา ทีนี้คือหมดปัญหานะว่าการโดนลากหลายคนโดนลาก ถ้าเกิดคุณมี SL คุณไม่โดนลาก คุณโดน SL ก่อน ไม่โดนลากแน่นอน คุณขาดทุนไปก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยมันไป เนี่ยมันคือความชัดเจนของเรา ถ้าเกิดเราใช้เอา pattern มาใช้ ส่วนตัวที่เป็นตัว TP เนี่ย มันก็จะชัดเจนนะครับ เช่นผมวาง TP ตรงนี้ ขอเขียนนะ ก็จะวางตรงนี้ก็ได้ มันก็จะชัดเจน ขอเป็นสีฟ้านะครับ ก็อาจอยู่ที่ low ตรงนี้ก็ได้ ขอตีเส้นหน่อยจะได้เห็นชัดๆเนี่ยครับ ก็เล่นในกรอบด้วย pattern นี้ ก็เป็นไอเดียในการเทรดที่ดี นี่คือข้อ 1 ลองหยิบมาใช้ก่อน คุณจะชัดเจนกับการเทรดมากขึ้น ถ้าเกิดมันหลุดชน SL ไปก็ไม่เทรด เพราะว่าก็ stop loss ไป เข้านะ เข้าเทรดแต่ว่าโดน stop loss ไป ก็ว่ากัน แต่ว่าคุณไม่โดนลากแน่นอน แล้วมันมีความชัดเจน SL ตรงนี้ TP ตรงนี้ ไม่หลุดตรงนี้แน่นอน ควบคุมทุนได้ ต่อไปครับ เมื่อกี้ข้อแรก ข้อต่อไปครับข้อ 2 คุณลองเทรดแค่ระยะสั้นพอเนาะอย่าเพิ่งระยะสั้นกับกลางเนี่ยกำลังดีนะครับสัก range ว่าประมาณพันจุดหน่อยๆกำลังดีจึงจะได้ไม่ต้องกังวลมาก บางทีสั้นไปอาจจะเครียด run ยาวไปอาจจะเก็บกำไรได้ช้า ก็เอากลางๆสั้นๆกลางๆกำลังดี range ประมาณพันจุดกำลังดี เช่นคุณอาจจะเข้าออเดอร์ในช่วงที่เป็นตอนเช้าแล้วก็มาปิดตอนเย็นนะครับในช่วงเวลานี้ range ประมาณนี้มันก็ถือออเดอร์ไม่ได้นานมาก เข้าเช้าแล้วก็ปิดตอนเย็นตอนช่วงเวลาคุณทำงานคุณก็ไม่ต้องไปดูมัน หรือว่าคุณอาจจะเทรดสั้นกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเทรดให้มันจบในวันเป็น day trade ก็ได้ แต่ก็ใช้ pattern นี้ในการเทรดถือออเดอร์ก็อยู่ระยะ range ประมาณไม่เกินพันจุด โอเคนะไปดูตัวอย่างกัน โอเคครับ มาดูที่ตัวอย่างฮะในคู่ EUR GBP นะครับเมื่อกี้ที่ผมได้เกริ่นไปว่าถ้าเกิดคุณไม่ว่างเทรดในช่วงที่มันเป็นช่วงกลางวันเนี่ยคุณก็ใช้เวลาในช่วงกลางคืนก็ได้นะอันนี้ผมก็เทรดในเวลาประมาณสัก3 ทุ่ม แต่คอนเซปต์คือเราอยากจะให้มันจบในวันนั้นเลยนะครับก็ได้ ดังนั้น time frame ที่เราจะใช้เนี่ยก็ใช้ time frame ไม่ต้องใหญ่มาก time frame เล็กๆพอ ตามภาพเนี่ยในคู่ EG เนี่ยผมก็ใช้อยู่แค่เพียง time frame M15 นะครับ เพราะคอนเซปต์ของเราคือเราก็อยากจะปิดกำไรในวันนะครับ เทรดสั้นก็ไม่เกิน 1,000 จุด time frame ที่มัน M15 เนี่ยก็คือเหมาะสม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ run กำไรอยู่ที่ประมาณ 470 จุด ก่อนหน้านี้นะผมก็ได้วาง SL ไว้ใต้ low เดิมอยู่ที่ประมาณ 100-200 จุดเท่านั้นเอง เห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นการเทรดสั้น อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยก็สามารถทำให้มันคุ้มค่าได้ด้วย RR ที่ประมาณสัก1ต่อ2ก็สามารถทำได้เหมือนกัน มันไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้กำไรก็อยู่ที่มา 400 กว่าจุด แต่เวลา stop loss ก็อยู่ที่ประมาณสัก 200 จุดนะ RR มันก็1ต่อ2ก็มีความคุ้ม จุดนี้ก็น่าเทรด แล้วก็ตรงคอนเซปต์ว่าจุดเข้าเทรดมันก็คุ้มค่าเพราะ R มัน1ต่อ2นะครับ แล้วก็สามารถจบกำไรได้ในคืนนั้นเลย โอเคเนาะเนี่ยลองเอาไปใช้กันดูนะคอนเซปต์ถ้าเกิดคุณไม่ว่างในช่วงที่เป็นช่วงกลางวันคุณใช้เวลาช่วงประมาณนี้แหละ3ทุ่มกว่า4ทุ่มเนี่ยในการเทรดก็ได้ แล้วก็ให้มันจบกำไรในตอนนั้นเลย คือถ้าเกิดใครยังคาใจในเรื่องที่ว่าโอเคถ้าเกิดเป็นระบบเทรดที่มันจบในวันที่มันสั้นมากจบในวัน แล้วก็ปิดในวันได้เนี่ยคุณอาจจะลองไปอ่านเพิ่มในหนังสือที่ผมเขียนเล่มนี้เนาะในบทที่ 28 นะครับจะมีเขียนไว้อยู่ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าออเดอร์แล้วก็เข้าช่วงเช้าอาจจะเทรดระยะกลาง แล้วก็ปิดช่วงเย็นเนี่ยก็เป็นการเทรดระยะกลาง ก็อาจจะลองไปอ่านเพิ่มในบทที่ 27 ของหนังสือเล่มนี้ดูน่าจะตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะฮะโอเคเอาล่ะ แต่ว่าคือข้อ2ก็คือคุณถือออเดอร์ไม่ต้องนาน เพราะว่าถ้าเกิดถือนานอาจจะกังวล ถ้าเกิดถือสั้นไปก็กังวลอีก เอาถือกลางๆพอกำไรพอมีให้ได้เก็บบ้างไม่ได้น้อย ไม่ได้ยาวจนเกินไป ส่วนตัว RR เนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันเวอร์มาก บางคนเนาะผมก็เข้าใจอยู่ว่าได้กำไรเยอะ ตั้ง RR มาสัก 3-4 เนี่ยผมว่าสำหรับการเทรดระยะสั้นกับกลาง มันเยอะไปแล้วกลัวมันจะไม่ถึง นะครับ RR ก็สักประมาณ1ต่อ 1.5 1ต่อ 2กำลังดีตามรูปนี้นะครับ ตามรูปนี้ลองเอา short position มาวางดู สมมติเนาะว่าเราเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ประมาณตรงนี้ก็ได้หัว แล้วก็ตัวกำไรที่เป็น TP เนี่ยก็อยู่ในกรอบสีเขียว เนี่ย RR มันก็โอเคอยู่1ต่อ2หมายถึง1ต่อ3ก็ทำได้เลย stop loss เราจะอยู่ที่ประมาณสัก 400 จุด แต่ตัวกำไรเนี่ยกำไรมันก็ประมาณ range อยู่ประมาณ1,000จุด1,000จุดหน่อยๆ มันก็มีกำไรให้เก็บ เนาะไม่ต้องเฝ้าจออะไรมาก อย่างที่บอกไปถ้าเกิดเราถือเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรากังวลแหละโอเค ประมาณนี้นะเนี่ยวิธีง่ายคือ 3 ข้อนี้เลยนะครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างฮะกับเนื้อหาการออกแบบระบบของตัวเองแบบคร่าวๆในวันนี้เนาะอยากให้ทุกคนไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะมีไลฟ์สไตล์เป็นก็ตามแต่วิเคราะห์ให้ได้ว่าตัวเองติดปัญหาอะไรอยู่ แล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ยลองมาออกแบบระบบ อย่างที่ผมได้ลอง guideline ให้คุณไปดูเนาะว่าทำยังไงอ่ะเช่นผมสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าข้อแรกเนี่ยเริ่มจากง่ายๆก่อน ในทุกเทคนิคมันดีอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็น pattern เทรดแบบไหนก็ตามแต่คุณเริ่มง่ายๆก่อนอย่าไปเริ่มยาก ถ้าเกิดคุณเริ่มยากเนี่ยมันจะขี้เกียจหยิบมาสัก pattern หนึ่งเช่นอย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะครับก็คือเป็น pattern ง่ายๆคือ head and shoulder นะ pattern ยาสระผมเอา pattern นี้แหละมาจับกับกราฟ แล้วก็เข้าเทรดตาม pattern สาเหตุที่ให้ทำอยู่เพราะว่า มันฝึกให้คุณมีวินัยเพราะ pattern เหล่านี้เนี่ยมันจะมีหลักการในการเข้าเทรดแล้วก็ stop loss กับ TP ที่ค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดคุณทำตาม pattern ได้เลยเนี่ยเรื่องการที่คุณจะโดนลากหรืออะไรเนี่ยมันไม่เจออยู่แล้วล่ะเพราะว่าคุณก็จะโดน stop loss ไปก่อนมันจะฝึกอะไรอย่างของคุณการสังเกตการมีวินัยในการเทรดเริ่มจากง่ายๆพอคุณเก่งเรื่อง pattern สัก pattern หนึ่งแล้วเนี่ยคุณค่อยไปหยิบอีก pattern หนึ่งลองมาเทรดเนี่ยครับคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีคลังความรู้ในการเทรดเกี่ยวกับเรื่อง pattern ที่หลายแบบแต่เริ่มต้นที่แค่ pattern เดียวยังไม่ต้องถือยาวยังไม่ต้องอาจจะไป run ยาวอะไรลองเก็บสั้นๆก่อนเพราะว่าสาเหตุที่ให้ลองแบบนี้คือลองระบบของตัวเองให้มันเกิดผลให้มันวัดผลได้ว่ามีกำไรหรือเปล่า stop loss อะไรยังไงสรุปแล้วมีกำไรหรือเปล่าเราจะได้ไม่ใช้เวลานานจนเกินไปเวลาในการถือเนี่ยในการเทรดสั้นเนี่ยก็อาจจะจบในวันจะได้ไม่ต้องเครียดมากเนาะสัก range สักประมาณ500ถึง 1,000 จุดเท่านั้นเองนะครับหรือพันนิดๆก็ได้เราทำให้เราไม่เครียดไปแล้วก็ไม่ต้องถือออเดอร์ยาวนานจนเกินไปโอเคต่อไปแล้วก็การตั้ง RR ผมก็เข้าใจนะว่าหลายคนเนี่ยอยากได้กำไรเยอะๆโอเคนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าในตอนเริ่มเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่การ run trend ผมก็คิดว่า RR อยู่ที่สัก1ต่อ 1.5 หรือว่า1ต่อ 2 มันก็โอเคมันก็มีกำไรแล้วในระยะยาวแต่คนบอกว่าเทรดสั้นแล้ว RR 1ต่อ 2เนี่ยมันทำได้หรอผมบอกว่าไม่ว่าจะสั้นหรืออะไรก็ตามแต่10จุด20จุด RR 1ต่อ 2 มันทำได้หมดเนาะแต่ว่าจุดเข้าเทรดเนี่ยขอให้มันคุ้ม RR ยังไม่ต้องเวอร์ยังไม่ต้องไป1ต่อ 4 1ต่อ 5 1ต่อ 10อย่าเพิ่งเอา1ต่อ 2 ก่อนพอเก็บงี้ไปเรื่อยเนี่ยมันก็เริ่มจะมีกำลังใจในการเทรดมากขึ้นเนาะโอเคเทรดกำไรเข้ากำไรเข้ามันก็มีกำลังใจในการเทรดมากขึ้นเท่านั้นเองเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวระบบนี้มันก็จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองครับเหมาะกับที่สุดเลยเพราะเราเป็นคนคิดขึ้นมาเองมันจะไม่เหมาะได้ยังไงและยิ่งเอาไปทำจนคล่องแล้วเนี่ยมันยิ่งจะเข้ามือเข้าไปอีกจะเทรดยังไงมันก็มีกำไรโอเคเนาะประมาณนี้กันถ้าเกิดใครชอบคลิปดีแบบนี้นะครับรบกวนเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Forex Man เนาะแล้วก็ผมจะมาตอบในคำถามที่ผมตอบได้แล้วกันพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ